สวัสดีค่ะ คุณตา
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาสัมภาษณ์คุณตานะคะ เกี่ยวกับการจักสานนะคะ ค่ะจุดเริ่มต้นที่คุณตามาประกอบอาชีพจักสานนะคะ คุณตามาประกอบอาชีพจักสานได้อย่างไร แล้วก็ทำมากี่ปีแล้วคะ
เป็นอันนี้เป็นหลักของพ่อตาอยู่ว่างๆอันว่าเป็นอาชีพของพ่อตาเลยค่ะคือทำนา
อือฮึ ค่ะ
เวลาว่างพ่อตาก็ จักสาน
อืม
บ่ให้อยู่ซื่อเพราะว่าพ่อตา
อืม
กำลังสิทำงานบ่ได้ก็เลย เริ่ม แต่พอได้แม่มาเพิ่นบอกเพิ่นเฮียนให้จักสาน เป็นหลัก
อืม
บ่ได้ซื้อ เฮ็ดไปเฮ็ดมา แต่พ่อตาก็ พัฒนาตัวเอง ให้ดีขึ้น ก็ได้ซื้อได้ขายมาเป็นอาชีพหลักของคนเฒ่า
การจักสานเนี่ยต้องใช้ทักษะหรือความอดทนอะไรบ้างไหมคะคุณตา
มีความอดทนมีความปราณีตความขยัน มีความขยันพร้อมความพยายาม ตัวใดบ่โก้บ่สวยบ่งามเราก็แก้ไขเอาเอง ตัวนี้มันเป็นจั่งซี้ตัวนี้มันเป็น แบบให้มันบ่ถูกตานะเราก็แก้ใหม่ สานไปใหม่พัฒนาตัวเองผู้อื่นพัฒนาให้บ่ได้เดะ ถ้าตัวเองบ่พัฒนาตัวเอง ตัวที่มันบ่ดีเราบ่เฮ็ดเอา ค่อยเฮ็ดให้มันดี เฮ็ดให้ดีลูกค้าก็มี เฮ็ดบ่ดีก็บ่มีผู้สิซื้อ เฮ็ดให้ดี
ในการจักสานนี้คุณตาเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
บ่เจอ ปัญหาก็อยู่กับเราเอง มีปัญหาอยู่กับเราเอง
มันแข็งไหมมันแข็งหรืออะไรแบบ
ตัวใดถ้ามันแข็งเรา ก็เฮ็ดเอง
อืม
มีผู้เฮ็ดบ่มีปัญหาหยัง
อืม
ขอให้มีไม้ไผ่
อืม
ถ้ามีไม้ไผ่เราก็เฮ็ดได้
อืม
ตัวนี้มันบ่ดีเราก็เฮ็ดเอาดีตัวใดมันบ่งามเราก็เฮ็ดเอางามตัวว่ามันแข็งก็เฮ็ดให้มันอ่อนก็อ่อน ตัวนี้มันสิ ซ้ำนี่ ผู้เฮ็ดสิฮู้เอง มันสิพัฒนาในตัวเองเฮาเอง คนอื่นบอกให้บ่ได้เพราะว่าเฮาเฮ็ดเองเฮาฮู้เอง
สุดท้ายนี้คุณตามีอะไรอยากฝากถึงรุ่นลูกรุ่นหลานไหมคะเกี่ยวกับการจักสาน
ฝากอยากให้มา ถ้าสนใจก็มา หาพ่อตาพ่อตาสิสอนให้ สนใจ แต่ว่าซุมื้อมันเขาบ่ค่อยสนใจปานใดนะ เงินซื้อก็ได้ แต่ว่าเฮา รักษามรดกของพ่อของแม่เฮาไว้ดี สิ่งไหนมันสิดีเฮาก็ เฮ็ดเอาหาเอา
สุดท้ายนี้นะคะ ก็สัมภาษณ์คุณตาเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณตามากเลยค่ะ
ครับผม ถ้าพี่น้องสนใจลูกหลานสนใจก็ บอกมา
ได้
ผู้หญิงอะไรผู้ชายก็ดี เข้าใจ